สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์เข้าสู่ภาวะสงครามที่ยืดเยื้อ และมืดแปดด้านทางการทูต หลังจากการเจรจา จี บี ซี เมื่อวานนี้ล้มเหลวลงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางบรรยากาศวันคริสต์มาสที่ตึงเครียดที่สุดตามแนวชายแดนในรอบหลายทศวรรษ ผลพวงจากการเจรจา จี บี ซี ที่ล้มเหลว สืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ระดับเลขานุการ ที่ด่านบ้านผักกาดจอจันทบุรีเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ที่ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที ก่อนฝ่ายกัมพูชาจะ walk out ท่าทีของไทยยังคงยืนกรานเงื่อนไขเหล็ก สาม ประการ คือ หนึ่ง กัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อน สอง ต้องมีผู้สังเกตการณ์อิสระ สาม และต้องร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด ท่าทีของกัมพูชาปฏิเสธเงื่อนไข โดยอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำอธิปไตยก่อน และแสดงความไม่พอใจต่อการปฏิบัติการทางอากาศของไทยในพื้นที่พระตะบองและปอยเปต สถานะปัจจุบันไม่มีข้อตกลงหยุดยิง ทำให้เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ทุกแนวรบยังคงประกาศสถานะความพร้อมรบสูงสุด ปัจจัยแทรกแซงจากต่างประเทศ Shuttle Diplomacy ของจีน นายหวังอี้ยังคงพยายามเจรจาทางโทรศัพท์ Phone Diplomacy กับทั้งสองฝ่าย เพื่อขอให้เปิดทางเดินหายใจทางมนุษยธรรม Humanitarian Corridor เพื่อนำคนไทยและพลเรือนออกจากพื้นที่สู้รบ สรุปภาพรวม วันคริสต์มาสปีนี้ไม่ใช่เทศกาลแห่งความสุขสำหรับชาวชายแดน แต่เป็นวันที่ทุกคนต้องลุ้นกับผลลัพธ์ของการเผชิญหน้าที่ยังไม่มีทางออกชัดเจน